เอเจนซี่ ยี่สิบห้า บริษัทร้องเรียนกองปราบหลังถูกบริษัทอินเตอร์ไฟล์ทราเวลจำกัดยกเลิกเที่ยวบินไปประเทศญี่ปุ่นความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท ชาวบ้านตำบลหนองตราดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบโครงการเห็ดล้านก้อนไถ่ชีวิตโคกระบือหลังมีตัวแทนบริษัทเอกชนมาชักชวนให้ชาวบ้านสมัครสมาชิกโดยอ้างว่าเป็นโครงการพระราชดำริ ฝ่ายรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสงครามและหน่วยงานต่างๆร่วมหารือกับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อจัดระเบียบตลาดดอนหอยหลอดภายใน สามสิบ กันยายนนี้หลังนักท่องเที่ยวร้องคสช.ว่าร้านค้าลุกล้ำทางเท้าส่งผลการจราจรติดขัด ชาวบ้านพบเศษผงอลูมิเนียมกว่า หนึ่งร้อย ตันถูกทิ้งในบ้านร้างตำบลดอนพุทราอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเกรงว่าจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็วันนี้อย่างที่เรียนนะคะท่านผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องนะแล้วก็มีความแตกต่างกันของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมฉะนั้นไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดชมรายการวันนี้เลยนะคะแล้วก็ในห้องส่งของเรานะมีในส่วนของผู้ที่เดือดร้อนเป็นบริษัทเอเจนซี่ทัวร์นะคะรวมตัวกันมาร้องเรียนเดี๋ยวขอตัวแทนท่านนี้ก็ได้นะคะอยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงคะ
ในวันนี้เราเป็นตัวแทนของบริษัททัวร์นะครับ ซึ่งเราได้นำเสนอขายแพ็กเกจทัวร์ไปญี่ปุ่นครับกับ
ค่ะ
กับบริษัท Interflight Travel นะฮะแต่ว่า พอถึงวันกำหนดการเดินทางจริง ๆ แล้วเดินทางไม่ได้ครับ
อืม
ความเดือดร้อนเลยมาตกกับพวกเราเราเลยอยากจะให้ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ช่วยมาชี้นำเราทีว่าเราจะมีมาตรการเยียวยาพวกเราได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็คือจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมต้องบอกว่ามีผู้เดือดร้อนเนี่ยสองกลุ่มใหญ่ด้วยกันกลุ่มแรกก็คือนักท่องเที่ยวที่ซื้อทัวร์จากบริษัททั้ง ยี่สิบห้า บริษัทนี้กับส่วนที่สองก็คือ ยี่สิบห้า บริษัทนี้ก็ตกเป็นผู้เสียหายด้วยเช่นเดียวกันเดือดร้อนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันเพื่อหาทางออกของปัญหานะคะแล้วก็ในส่วนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนแจ้งเข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้นะคะหลากหลายปัญหานะคะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะของคนทั้งชุมชนของคนร่วมวิชาชีพเดียวกันธุรกิจเดียวกันนะคะก็สามารถร้องเรียนเข้ามาได้เหมือนกับกลุ่มบริษัททัวร์เหล่านี้นะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรายการของเรานะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ นะคะ สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สาม หมายเลขนี้นะคะท่านยังปรึกษาข้อกฎหมายได้ค่ะเนื่องจากสภาทนายความร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนนะคะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะทนายความท่านแรกคุณสุวิทย์นาสวนค่ะ ท่านที่สองคุณจิรพจน์พัฒนาจันทร์ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลข สี่สองหกแปดแปดสองสอง ค่ะครั้งละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะคะท่านร้องเรียนแนะนำติชมรายการเสนอแนะวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องที่รายการเรานำเสนอก็ได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่แนะนำติชมรายการเพื่อให้ทางรายการเรานำข้อมูลไปพัฒนารูปแบบรายการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้นนะคะเรามีกล่อง set-top box นะคะหรือว่ากล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลแจกให้วันละห้าเครื่องด้วยกันนะคะส่วนท่านใดจะเป็นผู้โชคดีก็ต้องร่วมลุ้นโชคกันดูนะคะแล้วก็ในกรณีของท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเล่น ไลน์ ได้เล่น Facebook ได้นะคะขอเชิญชวนนะคะให้สมัครมาเป็นสมาชิกของรายการสถานีประชาชน Add Friend เข้ามาเลยค่ะแล้วก็จะได้ส่งข้อมูลข่าวสารนะคะแจ้งเหตุจะฟ้องด้วยภาพร้องเรียนด้วยข้อความนะฝากเตือนภัยกันมาก็ได้นะคะหรือว่าพบเห็นคนไหนเขาพลัดหลงมาอยากจะช่วยตามหาญาติก็ลองถ่ายภาพส่งเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนเดี๋ยวทางรายการจะเทียบดูว่าก่อนหน้านี้ที่เคยแจ้งหายกันเนี่ยใช่บุคคลคนเดียวกันไหมนะช่องทางเหล่านี้ทำให้เราช่วยเหลือกันได้ในสังคมนะฮะท่านผู้ชมเอาละค่ะเรื่องแรกนะคะเราจะมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องกรณีชาวบ้านนะคะพบเศษผงอลูมิเนียมกว่าหนึ่งร้อยตันนะถูกทิ้งในบ้านร้างที่ตำบลดอนพุทราอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมและชาวบ้านเขาก็เกรงด้วยนะคะว่าเอ๊ะจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบด่วนนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบ้านร้างเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลดอนพุทรา อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบเศษอลูมิเนียมจำนวนมากอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กและถุงปุ๋ยขนาดใหญ่ โดยมีนายพิษณุพลอยสุข นายอำเภอดอนตูม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบในพื้นที่ และพบว่าสิ่งที่พบเป็นกากของเสียอลูมิเนียมอยู่ในถุงขนาดใหญ่และมีบางส่วนถูกทิ้งกองไว้อยู่บนพื้น อีกบางส่วนถูกนำมาทิ้งในบ่อน้ำใกล้เคียงโดยรอบมีกลิ่นฉุนคล้ายแอมโมเนีย และจากการตรวจสอบพบว่ากากของเสียอลูมิเนียมมีประมาณกว่า หนึ่งร้อย ตัน ขณะที่นางสาวเอกกรแก้วขาวนักวิชาการชำนาญการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคห้าแนะนำให้ชาวบ้านอย่าเข้าใกล้ในบริเวณนี้
อันนี้ถ้าออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าเป็นตัวน้ำเนี่ยนะคะก็จะมีความเป็นด่างค่ะ
หากสูดดมหรือถูกผิวหนัง อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือแพ้ได้ โดยในเบื้องต้นได้ใช้ผ้าคลุมไว้เพื่อป้องกันความชื้น ก่อนที่จะขนย้ายนำไปทำลายต่อไป สำหรับบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนางเพชรอ่อนละมูลได้ทำการขออนุญาตจากอบต.ดอนพุทราก่อสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียว แต่อบต.ได้มีการตรวจสอบและพบว่ามีการก่อสร้างไม่ตรงตามแบบที่ได้ขออนุญาตไว้ จึงสั่งระงับการก่อสร้างล่าสุดนายอำเภอดอนตูมได้สั่งการให้นายกอบต.ดอนพุทราในฐานะเจ้าของพื้นที่เข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องในข้อหามีวัตถุมีพิษไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ท่านผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นทางรายการก็ประสานงานไปยังท่านนายอำเภอดอนตูมนะคะนายอำเภอพิษณุพลอยสุขพร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอพิษณุค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายอำเภอคะกรณีจุดที่เราพบตะกันหรือว่าผงอลูมิเนียมดังกล่าวนะคะตอนนี้ท่านมีการสั่งการให้ดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
เอ่อในเบื้องต้นนะครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า หลังจากที่เราได้รับแจ้งเนี่ยนะครับเราก็ไปไปประสานกับส่วนราชการหน่วยงานที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ให้ให้มาเข้ามาตรวจสอบนะครับณวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาได้เข้ามาตรวจสอบแล้วนะครับทั้งทาง สำนักบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมนะครับทางท่านสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ
ค่ะ
สำนักงานทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคห้าเขาเข้ามาร่วมตรวจสอบกันหมดแล้วนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทาง
ค่ะ
อบต แล้วก็ที่สำคัญก็คือทางมีเจ้าหน้าที่ทหารจากกรมการทหารบกที่ เป็นผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับก็เข้ามาตรวจสอบร่วมกัน นะครับ
ค่ะ ในการตรวจสอบค่ะเชิญค่ะ
เอ่อ ณวันนี้นี่นะครับขอเรียนว่าทาง ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภาคตะวันตกราชบุรีนะครับ ได้มาเก็บตัวอย่างไปเมื่อวานแล้วนะครับเพื่อเพื่อตรวจพิสูจน์นะครับ นะฮะก็ต้องรอผลกันในส่วนของผมเนี่ย
ค่ะ
นอกจากให้ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ สพ เขาได้รับแจ้งความไว้แล้ว นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนเบื้องต้นอย่างนั้นครับ
ค่ะท่านนายอำเภอพิษณุคะในการแจ้งความดำเนินคดีนะคะในส่วนเจ้าของบ้านนี่เรารู้ตัวว่าเป็นใครแล้วก็สามารถติดต่อเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วใช่ไหมคะท่าน
เอ่อ รู้ตัวว่าเป็นเป็นใครนะครับแต่ว่าในในแง่ของคดีเนี่ยคงคงจะต้องรอผลพิสูจน์
ค่ะ
จากทาง ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภาคตะวันตกซึ่งเก็บตัวอย่างไปก่อนครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะท่านนายอำเภอพิษณุทางรายการเราได้ประสานงานไปยังท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมนะคะท่านอุตสาหกรรมประยูรติ่งทองอยู่ในสายเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่าน
ได้ครับ
ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดคุณประยูรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพรมาแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเรียนถามนะคะว่าทางอุตสาหกรรมจังหวัดของเราเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะผงอลูมิเนียมที่เราเห็นนี่ถือว่าเป็นขยะเคมีหรือเปล่าคะท่านครับเป็นขยะต้องห้ามไหมคะในปริมาณเยอะขนาดหนึ่งร้อยตันเนี่ยค่ะ
เอ่อเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ขยะขนาดนี้เนี่ยเป็นการลักลอบเรียกว่านำมาจากที่อื่นมาทิ้งในพื้นที่ครับถ้าจะดูจากปริมาณ
ค่ะ
ทีนี้เป็นขยะอันตรายเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ก็ตามที่ท่านนายอำเภอได้เรียนนะครับว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงานภาคตะวันตก ซึ่งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็มาเก็บตัวอย่างเพื่อไปวิเคราะห์นะครับ ว่าเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่
อือฮึ
ทีนี้ถ้าเป็นวัตถุอันตรายก็จะมีวิธีจัดการมีมีวิธีบำบัดแล้วก็มีมีวิธีว่า พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งไว้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะ สืบเสาะหาผู้ ผู้ครอบครองเนี่ยเรารู้ใช่ไหมครับ ว่าอยู่คือเจ้าของที่ดินนี่แหละผู้ครอบครองวัตถุอันตราย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะสืบเสาะหาผู้ผลิตผู้ก่อกำเนิดนะครับ ว่าวัตถุอันตรายตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหน แล้วก็จะให้รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
ในการบำบัด
ค่ะ ค่ะแสดงว่าในกรณีนี้เรายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าอลูมิเนียมดังกล่าวที่เจอประมาณร้อยตันนี้เป็นขยะอุตสาหกรรมหรือไม่ใช่ไหมคะท่าน
วัตถุอันตรายครับวัตถุอันตรายหรือไม่
แต่ว่าในส่วนที่จะมองว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมนี่ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้รอผลการวิเคราะห์จาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงาน
ค่ะ
ที่ราชบุรีครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเรื่องของเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่ตอนนี้ทางรายการประสานงานไปยังผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมภาคห้าอยู่เดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์กันแต่ว่าถามทางคุณประยูรเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากเรารอลุ้นว่าจะเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่แต่กรณีนี้ถ้าถามว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมหรือไม่ตรงนี้ท่านตอบได้เลยไหมคะหรือว่าต้องรอตรวจสอบก่อนคะ
อันนี้ขยะอุตสาหกรรมเด็ก ถ้าดูจากที่เห็นใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นขยะอุตสาหกรรมจะดูว่าเป็นอันตรายหรือไม่อันตรายเท่านั้นเอง
ก็คือ ค่ะได้ค่ะแต่ว่าการนำขยะอุตสาหค่ะ
แล้วก็กำลัง ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
กำลังสืบเสาะโดยพนักงานสอบสวนนะครับที่เราแจ้งไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งท่านท่านนายอำเภอก็เรียนว่าทางนายกอบตเป็นผู้แจ้งความไว้นะครับเพื่อสืบเสาะหาผู้ผลิตผู้ก่อกำเนิดวัตถุตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อาจจะเรียกว่าสิ่งปฏิกูลไว้ก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ คือ
ครับครับครับ
อย่างน้อยที่สุดก็คือมีการแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนแต่อาจจะเป็นในข้อหาเรื่องของขยะอุตสาหกรรมหรือว่าสิ่งปฏิกูลจากอุตสาหกรรมอย่างนั้นใช่ไหมคะท่าน
ครับ หาผู้ก่อกำเนิดครับ
ค่ะ
ว่ามาจากไหน
ค่ะ
ผู้ครอบครองเนี่ยเรารู้เพราะว่าเจ้าของที่ดินที่ทิ้งอยู่เนี่ยเป็นผู้ครอบครองนะครับ
ค่ะแล้วในกรณีนี้ผู้ที่เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายนะคะในเรื่องของ ขยะอุตสาหกรรมที่ว่านอกเหนือจากเป็นผู้ที่ก่อเกิดแล้วผู้ที่ครอบครองก็มีความผิดด้วยถูกต้องหรือเปล่าคะท่านคะ
ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะเอาละค่ะ
ผู้ครอบครองก็มีความผิดผู้ก่อกำเนิดก็มีความผิดด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวผู้ก่อกำเนิดคงไม่ยากเพราะเราได้ผู้ครอบครองขยายผลได้แน่นอนนะคะแล้วมีอีกหนึ่งสายนะคะท่านนายอำเภอพิษณุแล้วก็ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดประยูรค่ะก็คือคุณวรพลจันงาม
ครับครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมภาค ห้า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะได้พูดคุยให้ครบถ้วนกันนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.วรพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะทราบว่าทางทีมงานของท่านได้มาเก็บเอาเศษอลูมิเนียมไปตรวจสอบใช่ไหมคะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะทราบผลอาทิตย์สองอาทิตย์ทราบไหมคะ
ครับ คือทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ห้านครปฐมนะครับ
ค่ะ
ได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ เอาไปตรวจสอบนะครับ โดยมีการเก็บตัวอย่างไปสามจุดนะครับ ก็คือที่บริเวณบ่อน้ำใกล้พื้นที่เก็บกองนะครับ แล้วก็ที่คลองท่าเรือนะครับ บางพระเนี่ยอีกสองจุดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราเราได้วิเคราะห์คุณภาพแล้วนะครับ
ค่ะ
พบว่า ความเป็นกรดด่างเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ มีประมาณถึง แปดจุดห้า นะครับ แล้วก็หรือค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยก็สูงนะครับ รวมทั้งมีค่าความเค็มรวมและก็ค่าของแข็งแขวนลอยเนี่ย อยู่ระดับสูงนะครับ ในในบ่อที่อยู่ติดกับตัวโรงงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเร่งมีการในการแก้ไขนะครับ ควบคุมไม่ให้เกิด ปัญหาขึ้นมานะครับ สาเหตุหลักๆที่เกิดปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ ที่ชาวบ้าน ร้องเรียนมานะครับ แล้วก็ทนไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่า บริเวณพื้นที่เนี่ยนะครับ มีการหลอมอลูมิเนียมเก่าเนี่ยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
มีการทิ้งไอเศษตะกันนะครับ จากการหลอมอลูมิเนียมขึ้นมานะครับ แล้วก็ตะกันตัวนี้เองเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ก็จะเกิดก๊าซแอมโมเนียนะครับ
อืม
ซึ่งก๊าซแอมโมเนียเนี่ยนะครับ ถ้าเราสูดดมเข้าไปเนี่ย มันจะเกิด ผลกระทบต่อในเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับมีผลกระทบต่อ
ค่ะ
ในเรื่องของลำคอนะครับ เรื่องของ ระบบทางเดินหายใจนะครับ ซึ่งมันจะเกิดการระคายเคืองนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งถ้ามีการสัมผัสโดนตัวเนี่ยนะครับ โดนตัวของเราเองเนี่ย ก็จะเกิดผิวหนังอาจจะ มีปัญหานะครับ ก็คือระคายเคืองนะครับทำให้บางคนเนี่ยแพ้นะครับ ก็จะมีผื่นแดงขึ้นมานะครับ
ค่ะท่านผอ.
สำหรับ
วรพลคะ
ครับ
ค่ะอาการที่ท่านบอกกันนะคะจากจากตัวจากตัวอลูมิเนียมดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายหรือไม่คะ
คือตัววัตตัวอลูมิเนียมเองเนี่ยนะครับ ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีพิษรุนแรงนะครับแต่ถ้ากับสารเคมีประเภทอื่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นสารหนูนะครับ หรือตะกั่วนะครับ หรืออะไรที่มันอยู่ในกระบวนการผลิตเนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงขึ้นมานะครับแต่ว่าเท่าที่
ค่ะ
นำเก็บตัวอย่างซึ่งไปวิเคราะห์เนี่ยนะครับตัวอย่างน้ำเบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้เราเรายังไม่ได้พบไอ้ตัวอลูมิเนียมที่มีความเข้มข้นรุนแรง แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวคงต้องเอาไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเอาละเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องถามท่านนายอำเภอพิษณุคะ
ครับผม
ค่ะเบื้องต้นเราก็รู้ว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตลอดจนสิ่งแวดล้อมแน่นอนถ้าหากว่ามีการซึมเข้าไปในน้ำในดินเนี่ยนะคะชาวบ้านแถวนั้นคงมีคำถามในใจนะฮะท่านนายอำเภอว่าแล้วใครจะเอาตะกรันนะคะหรือว่าผงอลูมิเนียมร้อยตันเนี่ยไปที่อื่นเพราะว่าชาวบ้านเขาก็กลัวแล้วก็ผสมกับกลิ่นแอมโมเนียที่ออกมาด้วยหรือต้องรอไปอีกกี่สัปดาห์จึงจะมีการจัดการกับ ผงอลูมิเนียมเหล่านี้คะท่านคะ
เออผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทางรายการเราประสานงานสัญญาณกับท่านนายอำเภอสักนิดหนึ่งนะคะ รู้สึกสัญญาณขัดข้องไปไปที่คุณประยูนก่อนละกันนะคะคุณประยูนคะอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมคุณประยูนคะ
ครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะสามารถเคลื่อนย้ายผงอลูมิเนียมออกจากบ้านหลังนี้ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขาสบายใจได้ไหมคะท่านคะ
เอาอย่างนี้นะครับเรียนว่า
ค่ะ
หลังจากมีการแจ้งความโดยท่านนายกอบตดอนพุทราเนี่ยก็จะมีการดูแล สิ่งปฏิกูลตัวนี้ให้อยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วการทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งจะสาวไปถึงผู้ก่อกำเนิดหรือว่าผู้ผลิตวัตถุอันตรายตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะ รู้ได้คิดว่าอีกไม่นานนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งเนี่ยผลการวิเคราะห์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงาน
ค่ะ
ก็จะรู้ว่า วัตถุตัวนี้เป็นวัตถุอันตรายหรือไม่นะครับก็จะใช้เวลาใกล้เคียงกัน
ค่ะค่ะ
แล้วพอเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการดำเนินการนะครับ
ค่ะ
โดยผู้ก่อกำเนิดหรือว่าผู้ผลิตวัตถุอันตรายตัวนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบขนส่งนะครับไปบำบัดในพื้นที่ ที่มีการอนุญาต ฝังกลบวัตถุอันตรายโดยผู้มีอาชีพนี้เลยครับ
แสดงว่าตอนนี้ถ้ายังไม่ได้รายละเอียดชัดเจนเกี่ยวกับผู้ครอบครองผู้ก่อเกิดก็ยังคงต้อง
ครับ
เก็บนะผงอลูมิเนียมไว้ที่บ้านหลังนี้ก่อนถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะเอาละชาวบ้านก็คงอยากจะให้ได้ติดตามเจอตัวเร็วๆนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะทางรายการพยายามประสานงานเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอีกทางหนึ่งถ้าหากว่าได้ทันการก็จะได้พูดคุยกันนะคะแต่ว่าควรจะมีระยะเวลาที่ชาวบ้านเขาพอมีความหวังได้นะท่านอุตสาหกรรมจังหวัดคะ
ครับคงอีกไม่นานครับ
นะคะอีกไม่นานนะวันนี้คือวันที่วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะฮะอาจจะเป็นสิ้นเดือนอย่างนั้นใช่ไหมคะพอจะมีความคืบหน้าสักนิดหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ในในราวสักสองสามสัปดาห์ครับ
อ๋อพอดีกันค่ะคราวนี้ในส่วนของผอ.วรพลที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้จะสามารถตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับสารตัวนี้ได้เพิ่มเติมไหมคะ
ครับคิดว่าได้นะครับคิดว่าผลการวิเคราะห์ก็คงจะออกมาแล้วนะครับแต่ว่าผมฝากนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการ
ทันไหมคะ อืมค่ะ ค่ะ
ควบคุมนะครับเรื่องของตะกันหรือฝุ่นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
หลายถุงเนี่ยนะครับซึ่งมีทั้งถุงบิ๊กแบ็กขนาดใหญ่แล้วก็ถุงเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมีการรั่วไหลออกมานะครับซึ่งตรงนี้มันจะต้องมีการปิดคลุมนะครับปิดคลุมให้มิดชิดนะครับเพื่อไม่ให้สัมผัสกับน้ำนะครับถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัมผัสกับน้ำเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดเป็นก๊าซแอมโมเนียขึ้นมานะครับมันจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนนะครับก็คงต้องมีการก่อนที่จะมีการขนส่งออกไปเนี่ยนะครับจะต้องมีการดำเนินการจัดเก็บตรงนี้ให้ดีก่อนนะครับมีหลังคาคลุมมีอะไรให้มัน
อ๋อ
ทำให้ไม่สัมผัสกับน้ำนะครับแล้วก็ต้องเร่งรัดการขนย้ายเพื่อให้ถูกต้องตามสุขหลักนะครับวิชาการนะครับตามที่ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดว่านะครับอาจจะต้องส่งให้ทางบริษัทที่เขาสามารถกำจัดไอ้วัตถุเคมีพวกนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ให้ดำเนินการให้ถูกต้องครับ
แหมฟังอย่างนี้แล้วก็น่าห่วงนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะฮะเราก็ไม่แน่ใจว่าฝนตกลงมาจะไปเจอผงอลูมิเนียมเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะคะท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเราจะมีวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านหลังนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็จะประสานกับ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับคือท่านนายกอบตดอนพุทรา
ค่ะ
ที่จะคลุมกอง สิ่งปฏิกูลตัวนี้ไว้ก่อนครับ
ค่ะค่ะอ่า
โดยไม่ให้สัมผัสกับความชื้นนะครับ
ค่ะ ดีค่ะก็ฝากท่านอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะคะฝากเรียนท่านนายอำเภอด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านนายกดอนพุทราฟังอยู่ก็ฝากดำเนินการด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนทางรายการจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้าจากทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอพิษณุด้วยนะคะผอ.วรพลแล้วก็ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดประยูรด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เอาเชิญค่ะ ค่ะ เดี๋ยวในส่วนของการเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทางรายการ ลองดูนะคะถ้าทีมงานที่รับสายต่อเนื่องแจ้งข้อความเข้ามาก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฝากท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าในพื้นที่บ้านเราชุมชนเรามีสิ่งใดที่ผิดปกติเช่นนี้ขอให้รีบแจ้งเข้ามาก่อนที่จะเป็นปัญหาใหญ่นะคะมาติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นประเด็นที่มีการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวจากชาวบ้านนะคะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะเขาต้องการให้มีการจัดระเบียบร้านค้าที่ตลาดดอนหอยหลอดนะคะซึ่งทางคสช.เองนะคะโดยทางจังหวัดทหารบกราชบุรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็มีการประชุมกันกับทางผู้ที่ประกอบการร้านค้านะคะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวประชาชนบอกว่าลุกล้ำพื้นที่จราจรค่ะติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ